สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งผมอำนาจโซล่าเซลล์ครับสวัสดี FC ช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับผมช่วงนี้ไม่ค่อยได้พบปะกันเลยห่างๆนะช่วงนี้จะไปเน้นลงทาง TikTok ซะส่วนใหญ่นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะเดินทางมาขุดเจาะน้ำบาดาลทาง FC ตอนนี้เจาะเสร็จสรรพไปที่เรียบร้อยแล้วอยู่ในความลึก 200 เมตรนะครับผมได้น้ำแล้วนะครับผมบ่อนี้นะครับผม บ่อนี้ก็เช่นเคยนะ อำนาจโซลาร์เซลล์ไปตรงไหนไม่มีหมูนะหมูเขาเอาไปกินหมดแล้วเหลือแต่กระดูกนะครับผม บ่อนี้เจ้าของเจาะมาแล้ว 14 บ่อด้วยกัน ไม่เคยได้น้ำเลยนะ 14 บ่อนะทั่วพื้นที่ของแกนะวันนี้เรามาเจอน้ำ200 เมตรนะครับผมโชคดีมากนะครับผมฟุกอีกแล้วนะครับผมอันนี้พี่เป็น FC ผมนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นะครับผม เจาะมาแล้วกี่บ่อ
ประมาณ10 บ่อครับ
เรื่องจริงไหมเนี่ยโกหกหรือเปล่า
โอ้ ชมได้เลยครับ
ชมได้เลยเนาะ
ตามได้ครับ
หลายรูแล้วหลายช่างแล้ว
ครับ
ไม่เคยได้น้ำเลย
หลายช่างไม่ระบุชื่อดีกว่า
ไม่ระบุชื่อแต่ว่า
<laughs>
เราไม่ต้องระบุนะครับเราสื่อไปให้
ครับ
FC เราเนาะคนไหนที่ยังเจาะไม่สำเร็จได้ดูว่า
ครับ ฮะ
ยังมีช่างบาดาลที่เก่งๆอีกหลายคนในประเทศไทย
ครับ
ที่พร้อมจะหาน้ำบาดาลให้เราจะได้ใช้
ถูกต้องครับ
ครับวันนี้เรามาได้น้ำแล้ว200 เมตรเนาะ
ครับ200 เมตร
200 เมตรน้ำที่สวยน้ำ2 นิ้ว
2 นิ้วโอเคครับ
2 นิ้วโอเคขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณ
อันนี้ก็เป็นร่องรอยการขุดเจาะนะครับผมที่เจ้าของเคยขุดเจาะแล้วอันนี้1บ่อนะครับผม นู่นข้างหน้าท่านเห็นขาวๆตรงนี้1บ่อนะครับผม แล้วก็นะครับผมเดี๋ยวพาเดินไปตรงนี้นะครับผม ในพื้นที่ตรงนี้น่าจะเป็น10รูแล้วนะครับผมเยอะมาก นะครับ นู่น นี่ตรงนี้อีก1บ่อนะครับผม แล้วจะมีตรงนู้นอีก1บ่อ นะครับขุดเยอะมากนะครับผมเป็น10 กว่าบ่อแล้วนะครับผมไม่เคยได้น้ำเลย วันนี้ทีมงานเรามาฟุกนะครับผมฟุกอีกแล้วนะครับผมก็หาน้ำให้ทาง FC ได้ นะครับผมก็นะครับผมฝากไปถึง FC ผมหรือลูกค้าผมคนไหนที่ยังเจาะน้ำบาดาลยังไม่สำเร็จนะครับผมอย่าเพิ่งท้อแท้อย่าเพิ่งหมดหวัง ยังมีหลายช่างหลายอุปกรณ์หลายเครื่องมือในการหาน้ำบาดาลนะครับผม เจาะตื้นไม่เจอก็เจาะให้ลึกไว้นะครับผมแค่นั้นน้ำบาดาลไม่มีอะไรเยอะแยะนะครับผม คุณยังไม่เจอน้ำเพราะว่าคุณยังไม่เจออำนาจโซลาร์เซลล์นะครับผมสวัสดีครับผม